นะครับผม
ต้องสั่งจากบริษัทโดยตรง
อันนี้เวลาเวลาเรา สมมติว่าใช้ไปนานๆนะจ๊ะเนาะไม่ไม่คมอย่างเงี้ย
อืม
ไม่คมสังเกตได้จากหญ้าที่เราสับลงไปแล้วมันเป็นเสี้ยน
อืม
ก็ให้ให้ให้คิดว่าเป็นกับใบมีดแน่ๆอย่างนี้ครับมันไม่ชิด หรือว่ามันบิ่นหรือมันเจอของแข็งมันแตกอะไรประมาณนี้หรือใช้ใช้ไปแล้วสึก มันก็จะเป็นเสี้ยน
ต้องต้อง
วิธี
ต้องสั่ง
วิธี อ่าวิธีรับเราก็ใช้หินเจียก็ได้หรือใช้อะไรได้ทำให้มันคมได้หินเจียบางๆ
ใช้หินเจียได้ใช่ไหม
ได้ครับ เจียบางๆปรี๊ดนิดหนึ่ง แล้วก็ลอง จากเนี้ยวนดู
เออ รับได้กี่ครั้งถึงจะต้องเปลี่ยน
โอ้นานครับอาจารย์อยู่ที่การใช้งานของอาจารย์เลยเพราะว่าตรงนี้มีรูสล็อตประมาณหนึ่งเซน
นั่นอยู่
แล้วก็แค่ถอยน็อตนิดหนึ่งแล้วก็เอาไม้ตอกตอกตอกมันจะขึ้นหน้าได้เรื่อยๆประมาณหนึ่งเซน ครับผมแล้วค่อยกลับหน้าแล้วค่อยกลับหน้ามาฝั่งนี้
ขึ้นหน้า ขึ้นหน้าหาตัวไหน
กลับหน้าด้วย
กลับกลับหน้าปุ๊บเราก็มาตั้งตรงตรงจุด ก็เรียกหน้าเขียงมันเนาะประมาณหนึ่งมิล อย่าให้ชิดกว่านี้นะครับ เพราะว่าแข็งอันนี้ก็แข็งอันนี้ก็แข็งเจอกันเดี๋ยวมันแตก ใบมีดห่างจากตัวรับตรงนี้ประมาณหนึ่งมิลนะครับ
นี่เดียวเออหลายแล้ว
มิลเดียว มันก็จะขาดสวยขาดชับ
หมดแล้ว ใส่บริการเจ้าก่อน
นะสู้ดิ
ก็คือคล้ายๆกับใบกบเนาะ
ต่อไปหากินครบวงจรแล้ว
ครับใช่ครับคล้ายใบกบ
เดี๋ยวนี้วัวเยอะ
มีการทายต่อ
สับ
วัวเยอะ
และจำไว้เด้อพนัน
ขายได้จาน
อืมทีนี้ดูแล
สู้
สับหญ้าขายได้
รักษา ก็มีเรื่องการอัดจารบ
โอ้ยีปีแล้วก็ซื้อเขาแล้วเนี่ย
อัดจารบ
หีน้าแรงซื้อทั้งหญ้าทั้งเขาให้เขาบดให้เนี่ย
ครับ ซื้ออัดจารบีแล้วก็ถ้ามีน้ำมันก็เราก็หยอดตรงนี้นิดนึงก็ได้
เพราะ ผมเลี้ยงซาเล่แล้วมันต้องกินหน้าแรง
ครับ
พวกกิ่งกระถินจานสับได้
อย่างอื่นก็ ดูแลง่ายอยู่กัน
อืม
ค่ะ
หยวกกล้วยได้ไหม
ได้ครับ
เหรอ
ได้
หยวกกล้วยเราก็ผ่าเป็นซี่ยาวๆตามท่อนมันเลยหรือไม่ถ้า
เอาเอาเข้าทั้งหมดไม่ได้เหรอคะ
ยัดเข้า
เข้าทางเข้ามันเล็ก
มันเป็นช่องลูกรีด
อ๋อ
ช่องเล็ก
มันเป็นช่องทางเล็ก
ต้องผ่า
ผ่าครึ่ง
สำหรับหญ้า
อ่
แต่
ไม่ต้อง
า
กล้วยก็คือสับได้
ผ่าครึ่งจานผ่าทางยาวเลยแต่เป็นสี่ซีก
เวลาเราผ่าปุ๊บมันก็จะแยกเป็นซีซีซีออกนะครับจับยัดโลด
ค่ะ ทั้งใบทั้งก้านใส่เลย
มันค่ายค่านี่แล้ว
ครับปุ๊บเดียวก็ได้เลยกล้วย
ยาวๆเลย ยาวๆเลยสับได้
โอ้มันช่องแคบ
ค่ะ
ช่องแคบ
ช่องลูกรีด
ไป
แสดงว่า
ดูดหญ้าเข้า
อยู่ต้นหนึ่งสับ
เอาเงินมาจ่ายเพิ่น
สี่สับหาเหมือนกันเลย
ไม่พี่เปิดไว้เนี่ยหญ้าเปียก
เท่าไหร่
สิบห้า
ถ้าหญ้าเปียกเปิดให้แห้ง
เท่าไหร่รวมทั้งหมดนายช่างใหญ่